นะ พามเบิกสาจารดอกตั้งแปนก้มคำไหวองค์เจ้า เผาตุลี นะบัวขาจากพานนาเรื่องเมืองกะเลืองนั้นยังไงตั้งแต่ปลาไหลอยู่ใต้น้ำกันต้มเบื่อนกะเล่าตาย นะ กบเขียดวันแห้งง่ายบ่มีเหี่ยวสิงำให้เกิดเป็นไฟควันกวมโมละอ่องดอกควันกวมกินแต่ดินจนศพมวมข้างเตห้องบ่ออกห้องบ่ออกแอบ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 บ่ออกเอบเมบห้องของทาแต่ห้างฝน นะฝงไก่แก่ไก่โจรลืมแจมเขาสารนะ ฝงหมู่คนลืมคันหมู่กะทางบ่มีน้ำบาแต่ห้ำมาให้ พอแลนไก่ก็ไข่แน่แปลว่าได้อาบน้ำกันมาเล่นมันรวมเลี้ยงนะเมื่อหนึ่งนั้นแม่ใหญ่เครือกินมาเข่งเล่าแคนจนว่าหลังเล่าแอนนะบ่มีน้ำสีลองบ่ใหญ่ท้องกำกำปั่นเยงเยตีเข่าแม่นพาลางนะแม่ใหญ่เครือยังกะคดจังกังห้องว่าเสียงเบ่งและเสียงเข่งห้องว่าแอนเองแอนเองแอนเอง
โอ้ มันแห้งมันแล้งปานนั้นบ่พ่อใหญ่พราหมณ์
โดยพระพุทธเจ้าค่ะแกนทอใดก็ได้แต่ลำบ่มีน้ำได้แต่ตีพ่อใหญ่สีพื้อผาหาโปว่าสิเหี่ยวเบ่งจนหน้าเบี้ยวเบี้ยวบ่มีแล้วเหี่ยวสิไหล นะเบิดปิดได้บักเยงเล่าลงเองจนว่าเงยเยงไตได้เล่าล้มจมทองนะแม่ใหญ่คือ เห็นมาเข่งเข้านั้นลาพ่อปันไก่ดองเห็นกาดินดอนเกินแห่งแรงนะตันดานีหน่วยกล้วยลูกกระชานกำใบเหลืองนาเฟืองไก่เป็นหน้าดอนส่วนมอนไก่เป็นดวงหมู องกานีดาวนะฟวงมัวจีนายให้ หาควายอยู่วอนวอน เอ้ยฝนบ่มาให้ นะ อย่างว่ามือสืบมือคำลวงบ่ทันโดนบ้ามตั้งเป็นคนเพื่อประสงค์ขอสร้างเจิงได้น้ำตั้งดันนาหมดวานหอดยังคำมาพ่อองค์จอมทางกำลังขึ้นเยสาง พามเท่า เสียเราขอนั้นละนานนะพอ พัง เดินเดิน เป็นจังสี่ล่ะพ่อพระองค์เอ้ย ลิตนผู้ข้าแน่พระพุทธเจ้าข้า มันทุกข์มันยาก ปากบ่ดำมาปานใดดอกผู้ข้าได้กินมันหมกพระพุทธเจ้า คันเพราะว่ากินหมกมันปากกะบ่ดำปานนี้ดอกพระพุทธเจ้าข้า
ได้